ค่ะ ดิฉันนางสาวลักษณ์ษา ศรีหนองจิก นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 1 สาขางานธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดอาชีวศึกษา จังหวัดร้อยเอ็ด รหัสรายวิชา 30204-2001 รายวิชาพื้นฐานธุรกิจดิจิทัล หน่วยที่ 1 ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับธุรกิจดิจิทัล ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องธุรกิจแบบดิจิทัลนั้น มาทำความรู้จักคำว่าธุรกิจกันแบบคร่าวๆก่อน ธุรกิจคือการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจในหลายๆเรื่องที่เชื่อมโยงกันโดยมีกิจกรรมหลักคือผลิตสินค้าหรือบริการและแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค ทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจขึ้น โดยธุรกิจมีเป้าหมายคือ ผลตอบแทน กำไรจากการขายสินค้าหรือบริการ และผลประโยชน์ต่างๆ หลักการสำคัญคือทำให้เขาเชื่อแล้วเก็บเงินเข้ากระเป๋า Digital Business คือการนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาพัฒนาธุรกิจที่ทำอยู่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ แต่จุดประสงค์หลักๆ ก็คือ การหาทางเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจนั่นเอง เช่น การนำแอปพลิเคชันมาช่วยในการเข้าถึงผู้บริโภคยุคใหม่ที่ชอบใช้สมาร์ทโฟน การสร้างช่องทางการขายผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ และการนำโฆษณา รวมไปถึงการสั่งซื้อและจัดส่งสินค้าในแบบออนไลน์ เป็นต้น ภาพรวมของ Digital Business คือการเปลี่ยนแปลงธุรกิจที่มีอยู่แบบเดิมให้เป็นธุรกิจแบบที่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยปรับเปลี่ยนโครงสร้าง การเปลี่ยนแปลงธุรกิจจากแบบเดิมไปสู่ Digital Business ทำอย่างไร เริ่มต้นจากการสร้างช่องทางในโซเชียลมีเดียเพื่อนำธุรกิจจากออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์แพลตฟอร์ม ปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางธุรกิจให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับผู้บริโภคยุคใหม่มากยิ่งขึ้น เช่น การทำการตลาดยุคดิจิทัลให้ผู้บริโภคมีพลังในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ มีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการให้รับรู้ได้ครบรอบด้าน สร้างความน่าเชื่อถือในแบรนด์ให้มากยิ่งขึ้น เพิ่มมูลค่าด้วยการสร้างภาพลักษณ์ทำให้ผู้บริโภครู้สึกได้รับการยกระดับเมื่อใช้สินค้าหรือบริการนั้นๆ พัฒนาสินค้าและบริการให้มีความคิดที่แตกต่างสร้างสรรค์ไม่ซ้ำใคร ตรงนี้จะทำให้สินค้าหรือบริการมีความเป็นอินโนเวชั่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการอะไรใหม่ๆที่มีประโยชน์กับชีวิตได้มากยิ่งขึ้น สร้าง facility ที่มีความรวดเร็วว่องไวให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ช่องทางการสั่งซื้อ จัดส่ง รับสินค้า การชำระเงิน เป็นต้น ทุกอย่างควรสะดวก ง่าย และรวดเร็ว มีระบบการเก็บข้อมูลจากผู้บริโภคเพื่อนำไปปรับปรุงและใช้วิเคราะห์แนวทางในการดำเนินธุรกิจในภาคภายหน้า ตรงนี้จะต้องใช้เทคโนโลยีในการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเอง นั้นความสำคัญของ Digital Business ก็คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจที่เป็นอยู่แบบเดิมให้มีความทันสมัยออนไลน์ สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ได้ทันท่วงที เพิ่มยอดขายและลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ